สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เรียกได้ว่าใช้คำนะครับเวลาออกสื่อเนี่ยบางเพจก็ต้อง มีจิตใต้สำนึกที่ดี ไม่ใช่ ข่มอารมณ์ตัวเองไม่ได้ข่มใจตัวเองไม่ได้นะครับเที่ยวปล่อยให้อารมณ์ตัวเองเนี่ยนำพาไป แล้วก็โพสต์ถึงศิลปินคนที่ไม่ชอบ ในเชิงลบนะครับอย่างเช่นโคตรเง่าผัวขนกันไปทั้งบ้าน อยู่ที่นั่นทำไม งงค่ะ มีใครงงไหมครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีอคติเนี่ยจะไม่งง แพรวๆเนาะศิลปินนักร้อง นะครับที่ มีกระแสอยู่ตลอดไม่เคยแผ่วนะครับ เธอสร้างสรรค์ผลงานมาตลอด และเธอก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีผิดชอบชั่วดีอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วเนี่ยแอดดิวแค่รู้สึกงงๆว่าทำไมไม่ให้มันผ่านไป ทำไมต้องให้มันคาราคาซังไม่จบไม่สิ้น เรื่องกล้องวงจรนะครับต่างๆใดๆเนี่ยอันเนี้ยไม่อยากพูดเพราะมันไร้สาระ ต้องใช้คำว่าโคตรเง่าเลยเหรอครับคือประมาณว่าเห็นโคตรเง่าอะพูดตามคนที่กล่าวแล้วกัน ก็บอกว่าโคตรเง่าของฝั่งพระเอกเนี่ยไปรวมตัวกันให้แพรวๆเนี่ยเป็นคนเลี้ยงเป็นเจ้ามือ อะไรอย่างเงี้ยขนไปทั้งบ้านเลยครอบครัวพระเอกเนี่ย เอาตรงๆเลยนะ จริงๆมันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคุกคามเขาด้วยซ้ำ เขาจะขนครอบครัวไปที่ไหนนะครับ มันก็คือกำลังใจของเขาเพราะทุกวันนี้แพรวๆมอง พ่อแม่ของน้องซันเป็นคนในครอบครัวเป็นที่เรียบร้อย แล้วมันคือการดองกันมันคือการดองกันสองครอบครัวนะครับ การดองครั้งนี้เนี่ย เราจะตัดสินกันไม่ได้นะว่าคนนี้รวยกว่าคนนี้จนกว่าไม่สำคัญ สำคัญตรงที่ว่า แพรวกับซันเนี่ย มีศักยภาพในการทำงานเท่าเทียมกันนะครับ เพราะว่า นางเอกจะขาดพระเอกได้ยังไง ถูกไหมครับพระเอกก็ไม่สามารถขาดนางเอกได้ฉะนั้นถ้าเข้ามาทำความรู้จัก เป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน แพรวก็จะได้รู้จัก คุณพ่อธนาธรนะครับคุณแม่อีก รู้จักเครือญาติของเขารู้จักพี่น้องของเขา จะไปมาหาสู่กันยังไงมันก็อยู่ที่ความคิดของแต่ละคน ก็คือความคิดของชาวบ้านแต่ละคนน่ะ บ้านนู้นคิดยังไงบ้านนี้คิดยังไงบ้านนั้นคิดยังไงอย่างเงี้ย เป็นลมปากของคนเป็นการนินทาเป็นการพูดต่อๆกันแล้วก็กลายเป็นว่าสมัยนี้มันทันสมัยขึ้นนะเนาะมันก็มีเพจเพจหนึ่งนะครับ เพจเนี้ยก็สามารถที่จะลง อะไรก็ได้เป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้เป็นเรื่องของศิลปินที่เธอเกลียดหรือเธอไม่ชอบเธอก็จะลงเพื่อให้ลูกเพจมาด่า นะครับเห็นบ่อยครับเยอะแยะไปเพจปลอมเพจจริงแวบไปแวบมาเนี่ยเห็นเจอบ่อยครับเห็นบ่อยมากๆสำหรับเรื่องของการที่จะมาถล่มศิลปิน ที่คุณไม่ชอบอะนะครับ อย่างคุณไม่ชอบซันวงศธรอย่างคุณไม่ชอบแพรวพราวเนี่ย คุณโพสต์ได้นะเอาตามที่สบายใจเลยแต่ว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าการโพสต์บ่อยๆเนี่ยมันมีผลมากๆเพราะ ถ้าเกิดเขาเอาเรื่องขึ้นมาจริงๆเนี่ยทุกอย่างแคปได้หมด นะครับ มันคือการ ทำลายชื่อเสียงของศิลปิน แล้วก็ให้ศิลปินเนี่ยนะครับเกิดการเข้าใจผิด แล้วก็ให้แฟนคลับเนี่ยเข้าใจผิดด้วยนะครับในสิ่งที่ศิลปินทำ ซึ่งมันไม่โอเคไงคือคุณใช้คำว่าโคตรเง่าของพระเอกเลยนะซึ่งเป็นคำที่แรงคำว่าโคตรเง่าเนี่ยโคตรเง่าสักการาโคตรเง่าเนี่ยขนมาทั้งบ้านมาเกาะแพรวๆอะไรอย่างเงี้ย คุณคิดว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่น้องซันเนี่ย เขาจะไม่รู้เรื่องเลยเหรอ เขาจะไม่มีสติเลยเหรอ รุ่นนี้แล้วไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนครับเขารู้ประสบการณ์เขามี นะคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะมาทำเพจเนี่ย อายุก็อ่อนกว่าเขานะครับบางคนให้เห็นหน้าเลยนะแบบโอ้ยมั่นหน้ามากลงเพจเอาหน้าตัวเองลงหัวเราะใส่เขากิ๊กกักกิ๊กกักอย่างเงี้ย ว่าแพรวพราวว่าน้องซันว่าครอบครัวแมงดาว่า พ่อธนาธรแบบประมาณว่าอย่ามาเผือกว่าไอหัวโล้นมั่งว่าเนี่ยทำไม คนที่ติดตามแพรวพราวเนี่ยเขาจะดูออกก็จะรู้ว่า คุณมีจุดประสงค์ในการเปิดเพจและทำลายคนอื่นโดยไม่หวังดี โดยใช้คำว่าไม่หวังดีนะครับ แรกๆมาก็พอใช่ไหมฮะ แรกๆมาก็พระอาทิตย์พอหลังๆมาเริ่มมีเป็นชื่อมาแล้ว นะแล้วก็บวกกับรูปอีกเอารูปเข้ามาแขวนแล้วก็ด่าเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ใช้คำว่าโคตรเง่าของพระเอกประมาณว่าให้คนอื่นมาเลี้ยงดู พ่อน้องซันเขาก็มีเงินของเขานะครับมีธุรกิจแม่ก็มีเงินของเขามีอาชีพมีทุกอย่างทุกคนเนี่ยเขาก็มีศักดิ์ศรีของเขาน้องซัน ก็มีความสามารถนะครับเท่าเทียมกับแพรวพราว อาจจะมากกว่าซะด้วยซ้ำเพราะว่าน้องซันเนี่ยต้อง สานสัมพันธ์กับแพรวพราวในฐานะของแฟน เป็นแฟนเป็นสามีนะครับ ค่อยๆเป็นไปตาม step ของมันดีกว่าเนาะเรื่องความรักแต่แค่รู้ว่าเขาแบบจะขอแต่งงานกันเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยไอ้ดิว่ามันก็น่าตื่นเต้นแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยววันข้างหน้าเนี่ยลิเกจะ มาเล่นกับหมอลำซึ่งอาจจะถูกใช้ในงานแต่ง ก็ควรที่จะยินดีนะครับเราก็จะได้เจอญาติทั้งสองฝั่งเราก็จะได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่เจอคนที่เขาเรียกว่าดองกันอะเป็นดองกันเป็นมิตรภาพกันเป็นพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะจะขนไปไหนจะทำอะไร มันเป็นสิทธิ์ของ ผู้จัดการเพจหรือเปล่า เจ้าของเพจหรือเปล่าไม่มีส่วนร่วมครับไม่ต้องเผือกนะเผือกไปก็ไม่มีสาระอะไรเพราะว่า เผือกทั้งทีเนี่ยก็ต้องให้มีประโยชน์นิดนึงนะไม่ใช่ว่าเผือกปุ๊บกูใส่ปั๊บใส่พลัง toxic เข้าไปนะก่อชนวนดราม่าขึ้นมาให้ลูกเพจเข้ามาว่าเข้ามาเผาแพรวๆ เอาเขาสเกรียมเลยนะครับ โคตรเง่าผัวควรอยู่เฉยๆเห็นไหมแต่ละคนเดี๋ยวแอดดิวจะ ร่ายยาวๆให้ฟัง โคตรเง่าผัวควรอยู่เฉยๆไม่อะไม่เกี่ยวอะไรกับพวกตัวเลยอยากได้ของเขาว่าสั้นตลกดี อยากมีส่วนร่วมในคดีความมั้งผอ.คือใครอะนะครับไปช่วยกันขนของ ช่างเป็นตระกูลที่สมกันดีหน้าด้านทั้งสองเลยรอดูยามมันเลิกกันนะคงมันมาก คุณไม่ชอบเขาแต่คุณติดตามเขาจนเขาเลิกกันเลยเหรอ คุณก็เก่งเหมือนกันเนาะคุณรู้หรือเปล่าว่าเขาเลิกกันตอนไหนถ้าเกิดว่าเขาเลิกกันเขาถือ ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรคบไปนานๆจนถึง 70-80 ล่ะ คุณอาจจะตายก่อนเขาก็ได้นะ คุณอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับเกิดมาในโลกครั้งหนึ่งเนี่ย ครั้งเดียวของชีวิตเนี่ยคุณเอาร่างกายเข้ามายืมธรรมชาติมาทั้งร่างกายทั้งจิตใจคุณก็ต้องใช้มันก่อนที่ร่างกายคุณจะสลายแต่คุณมาโพสต์แบบนี้คุณมาคอมเมนต์แบบนี้มันทำให้คนอื่นมองว่าคุณไปกะเกณฑ์เขาว่าเดี๋ยวเขาต้องเลิกกันแน่นอนไปสมมุติฐานไปกะเกณฑ์เขาไปดูถูกหมิ่นประมาทเขา เผลอๆคุณอาจจะตายก่อนเขาก็ได้คุณก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงใครเลิกกันตอนไหนเพราะคุณตายก่อนไง ตายจากทัศนคติของคุณ แล้วแอดดิวบอกก่อนนะว่าอย่าไปเที่ยวตัดสินคนอื่นนะครับเที่ยวว่าเขาเรื่องโคตรเง่าเรื่องครอบครัวบางคนเขา sensitive มากๆน้องซันเป็นคนที่กตัญญู และน้องซันเป็นคนที่ sensitive เรื่องครอบครัวมากๆน้องซันเนี่ยจะว่าเขาจะไม่ชอบเขา เขาโอเคนะ น้องโอเคมากๆอย่างเก่งเต็มที่น้องซันก็แค่ระบายใช่ไหมครับแต่ไม่เคยพาดพิงหรือไปว่าใครเลยนะ เรียกได้ว่าน้องซันเนี่ยเป็นคนที่มีมารยาทมากในการใช้ชีวิตไม่เจนจัดไม่ก้านโลกไม่ทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะครับ อ่ะไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วพูดผิด แต่น้องซันเนี่ยเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วพอพร้อมรับอะไรที่มันมีประโยชน์เข้ามาหาตัวเองการจะเรียนรู้และพัฒนาการเนี่ยมันอยู่ที่การเอาใจใส่กับผลงานที่ทำซึ่งน้องก็ทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตาม step ของมันน้องซันนะครับเป็นคู่จิ้นกับแพรวๆสักวันหนึ่งอาจจะเป็นคู่จริงตามที่ทุกคนสงสัยสุดท้ายแล้วทุกคน ก็คือไม่ได้แค่สงสัยแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงเมื่อมันเป็นเรื่องจริงทุกคนก็ยินดีถูกไหมครับยินดีกับสิ่งที่ได้เจอในปัจจุบันส่วนดราม่าเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับฝั่งนู้นหรือเปล่าที่ด่าไม่เลิกเลยที่แซะไม่เลิกเลยในเมื่อคุณไปด่าเขาแซะเขาเนี่ยเรื่องของโคตรเง่าเรื่องของ การที่ว่าไปว่าพระเอกเนี่ยขนทั้งบ้านไปให้แพรวพราวเลี้ยงดูอะไรประมาณนี้แอดดูว่ามันแรงมันเป็นการเหยียดศักดิ์ศรีหมิ่นประมาทศักดิ์ศรีของเขาทุกๆอย่างเลยในการใช้ชีวิตนะครับ นะแล้วก็มีบางคนนะครับคือข้องใจมากๆเลยคอมเมนต์ประมาณว่าเนี่ยแหละสาเหตุที่มันรีบมั่นรีบจดทะเบียนเพื่อที่จะเข้าไปในพื้นที่ได้ นะครับอันนี้ก็แรงครับแหล่งเพาะพันธุ์ไข่แมงดานะครับ นะไอ้คนพวกนี้อยากได้ของเขาโอ้โหแต่ละคนคือแบบมาแรงๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม เพราะว่าเจ้าของเพจเป็นตัวแม่นะตัวแม่เรื่องความคิดลบพลังลบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนนิสัยไม่ดีอ่ะมาเม้นกันเต็มไปหมดเลยนะครับคอมเมนต์บ่งบอกถึงนิสัยและสันดานนะต้องศึกษาดีๆนะครับบางคนก็บอกว่าเผื่อได้ส่วนแบ่ง นะ อยากได้ที่ดินสะใภ้ขนาดขนกันไปเป็นฝูงเลยเหรอ ที่จริงเรื่องที่ทางมันไม่เกี่ยวกับพวกที่มาทีหลังแต่ทำไมต้องเข้าไปยุ่ง เวลา เราเห็นคนที่ไม่ชอบเนี่ย นะครับไปนู่นไปนี่มานู่นมานี่ เรารู้สึกชอบไหม เราก็ไม่ชอบไงถูกไหมถ้าเราเห็นคนไม่ชอบทำอะไรที่เป็นประโยชน์เราก็ไม่ชอบเราเห็นคนที่เราไม่ชอบ พูดอะไรเราก็ไม่ชอบเพราะอะไรรู้ไหม มันเป็นเรื่องของการอคติต่อคน เมื่ออคติไปแล้วต่อให้เขาจะดีขนาดไหนทำดีทำบุญช่วยเหลือเด็กกำพร้าช่วยคน นะครับบนท้องถนนอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างเนี่ยที่เขาทำเนี่ย มันไม่ช่วยทำให้ คนที่เกลียดเนี่ยสามารถขัดเกลาจิตใจให้เปลี่ยนมาเป็นคนที่มีความคิดที่มี mindset ที่กว้าง ได้เลยเหรอถามหน่อย มันต้องเปลี่ยนนะคนเราเนี่ยมันต้องอยู่กับปัจจุบันแล้วมันต้องมองอนาคตว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปได้หมดเราก็ไม่รู้ว่าแพรวๆจะมีลูกอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่าน้องซันเนี่ยจับพลัดจับผลูเป็นเจ้าคนนายคนแล้วมีเงินมหาศาลทำธุรกิจเติบโต เราก็ไม่รู้ไงมันเปลี่ยนแปลงกันได้หมดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือวิธีคิดของคนถ้าคุณคิดมากถ้าคุณเครียดมากคุณอคติกับเขาเนี่ยชีวิตคุณก็จะไม่มีความสุขนะครับคุณจะมีแต่ความสะใจในความสะใจกับความไม่มีความสุขที่คุณมองเห็นคนที่คุณไม่ชอบเนี่ยกำลังทำในสิ่งที่คุณไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณก็จะมีแต่เรื่องทุกข์ร้อนเข้ามาในตัวเองนะครับเรื่องเครียดเข้ามาเรื่องอะไรที่มัน ทำให้คุณเนี่ย รู้สึกแย่เพราะคุณมีจิตใจที่เป็นลบเป็นพลังลบ นะมันจะยาก ยากมากๆสำหรับการที่จะ เปลี่ยนมุมมองความคิด นะครับคุณต้องค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆที่จะมองคนกว้างๆนะครับไม่ต้องไปเป็นนักเลงคีย์บอร์ดทำตัวแบบโอ้โหนะ คนนักเลงกระจอกไปเหรอเห็นไหมแต่ละคนวาสนาดีนะตระกูลนี้มีคนรับเลี้ยงวาสนาแมงดาน่าจะเตรียมความพร้อมทุกอย่างขึ้นอยู่ที่กฎหมายนะครับกฎหมายก็กฎหมายสิไปเกี่ยวอะไรลามปามครอบครัวเขาอะจะไปลามปามครอบครัวเขาทำไมอะนะ ไม่ควรไปลามปามครอบครัวเขานะควรจะปล่อยเขาไปแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขาเลยเขาจะไปไหนเขาจะขนครอบครัวก็จะไปท่องเที่ยวไปทริปนู่นทริปนี่ทริป2คนกิน2คนแยกโต๊ะกันกิน นะครับครอบครัวมาครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งคนในวงอีกครอบครัวหนึ่งนะเพราะทุกคนในวงแสงทองคือครอบครัวเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเจอกันอยู่แล้วนะหรือ ไอคนที่ไม่ชอบเนี่ยไอคนที่เกลียดแพรวพราวเกลียดน้องซันเนี่ยคือต้องการที่จะไม่ให้ ครอบครัวน้องซันไปไหนมาไหนกับแพรวพราวกับซันเลยเหรอหรือยังไงหรือจะให้เขาอยู่กันแค่2คน แล้วพวกคุณเนี่ยจับตามองดูเขาอย่างเงี้ยเหรอ ขอโทษนะครับเขาใช้ชีวิตบนความคิดบนหัวของคุณหรือเปล่าคุณถึงเดือดร้อนขนาดนั้นอ่ะเขาใช้ชีวิตในเรื่องของ การวางแผนในชีวิตของเขาการเติบโตในชีวิตของเขาแล้วก็ครอบครัวที่เขาต้องเจอในทุกๆวันหรือบ่อยครั้งนะครับ เขาต้องเจออยู่แล้วเขาเป็นแฟนกันนะเขาดองกันแล้วคุณจะไปห้ามไม่ให้เขาเจอกันกับครอบครัวมองเขาว่าอุ้ยขนไปทั้งครอบครัวเนี่ยไอ้เรื่องแบบเนี้ย ต่อให้ไม่ได้เกิดขึ้นกับศิลปินนะครับมันก็มีเกิดขึ้นในชุมชนเพราะว่าชุมชนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยบางคนอย่างว่านะการศึกษาเข้าไม่ถึงนะครับบางคนก็เข้าถึงบางคนก็เข้าไม่ถึง เลยทำให้คนที่เข้าไม่ถึงเนี่ย ไม่มีวุฒิภาวะในการข่มอารมณ์แล้วก็ปากเนี่ยพูดไปเรื่อยตามใต้ถุนบ้านเนี่ยนินทาชาวบ้านเขานู่นนี่นั่นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หมดทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นอาชีพชาวบ้านอาชีพชาวนา นะครับ ประทานโทษครับอาชีพชาวนาที่เป็นชาวบ้านแล้วก็ อาชีพศิลปินมันเกิดขึ้นได้หมดเพียงแต่ว่าศิลปินเนี่ยมัน advance กว่านั้นก็คือเรื่องของการมีเพจโจมตีอวตารนะครับมาว่าร้ายอะไรอย่างเงี้ยเป็นสารแห่งพลังลบที่ก่อให้เกิดกบฏทางความคิดที่เลวทรามมากๆนะก็อยากจะฝากแล้วกันนะครับ เรื่องใช้คำว่าโคตรเง่าของพระเอกเนี่ยอันนี้ไม่ถูกต้องไม่ดีครับไม่ดีนะนิสัยไม่ดีควรเปลี่ยนนะครับนะขนไปทั้งบ้าน งงไหมงงไม่มีใครงงครับแอดดูก็ไม่งงแอดเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของการดองกันครอบครัวทั้งสองฝั่งนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ